Can I get your autograph? Been following you for a long time. Sign right there.
เฮ้ย meme นี้พี่ว่าดีพระดีเจ ผมกลับมาครับสำหรับรายการดู meme ของเรานั่นเองนะครับผมมีข่าวดีจะบอกครับผมเรียนจบแล้วครับเย้ และหลังจากนั้นเราก็จะเจอกับสิ่งที่ทุกคนเกลียดอาจารย์ ช่วงนี้มันจะมี meme ใบสมัครงานเยอะครับผมก็คือมันจะเป็น meme เกี่ยวกับสิ่งที่คนเกลียดที่สุดก็คือการทำงานนี่แหละครับผมพวกเด็กอ่ะพวกเองไม่เข้าใจหรอกชีวิตที่แบบเราไม่ต้องหาตังค์เอาเองเนี่ยมันโคตรเหนื่อยเลยเว้ย หมดไปก็เท่านั้นแหละครับผมผู้ใหญ่แบบผมเนี่ยก็ต้องก้มหน้าก้มตาทำงานต่อไปแล้วครับผมมางั้นเราไปดูคลิปกันเลยครับผมเกมล่าสัตว์เหรอ
This is what the newest Cabela's game.
ผมไม่รู้ว่าเด็กเดี๋ยวนี้เนี่ยทันเกม V Cop 2ไหมที่มันจะเป็นเกม arcade ที่เราจะต้องแอบรับบทเป็นตำรวจแล้วไปยิงโจรอะไรเงี้ยแล้วมันก็โป้ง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 ตาม map อะไรอย่างเงี้ยไอ้ feeling เกมเนี่ยคือประมาณนี้เลยเว้ยแต่คูณ10เว้ยมึงรีบไปแล้วนะ คนทำรีบคนเล่นก็รีบแหละเอาจริงๆ คือน่าจะแบบมันๆเลยครับพี่น้อง
เหวาเหวามึงอ่ะขอเหวา
ไฟบิเลียนบน ทำไมอ่ะ กูกำลังจะถามเลยไฟบิเลียนมันหอนแล้วมันทำไมวะ อันนี้นี่ส่งประกวดกับอีเมลอ้วกนั่นแหละ อ่ะฮะ เหมือนตามการ์ตูนตลกในสมัยก่อนนะที่แบบเฮ้ยข้าศึกมาแล้วปิดประตูปุ๊บเรียบร้อย แล้วคำถามในหัวของคนดูก็คือประตูมันจะเอาอยู่เหรอวะแน่นอนมันไม่เอามันเอาไม่อยู่อยู่แล้วไม่เหลือรับอะไรดีครับ ฮะลำโพงยังใช้การได้อยู่ฮะ จริงเหรอได้เหรอ ไอ้ ใช้ได้ อะไรวะ อะไรวะเนี่ย
See how you like it once the swan consumes you!
กั้นขำได้ไงวะ เออ เดี๋ยวขำไปเหอะขำไปเหอะ ไอ้โคตรเลยอะมีกระเด้าด้วยนะเงียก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  ไอ้มันกั้นขำได้ไงวะกูว่ากูจะถามอยู่เว้ยเพลงคลาสสิกรักษาเบนรถ
ไม่ กูไม่ออก กูคือ brainrot ที่สิงอยู่ใน Nongwan TV กูไม่ออก กูไม่ออก
เปิดทีนี่คนดูทางช่องผมน่าจะเป็นบ้า Red Dead Redemption เหรออ่ะฮะ ฮะ เราสามารถตบผีได้เหรอ เฮ้ยแล้วมันผีปิดตังด้วย เอ้า
<clears throat> Excuse me. Oh, there better be a... Wait, what the...
คือนายอำเภอแบบพูดแทนใจผมหมดแล้วเว้ยไอ้แต่ผมเข้าใจนะเว้ยแบบในเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยอะไรที่มันทำเงินได้ก็ทำไปก่อนใช่ครับผมรวมถึงการปล้นผีและเอาผีไปขายครับผมคุณผีครับยังไงอะตายไปแล้วก็เอาอะไรไปไม่ได้เพราะฉะนั้นขอนะครับผมเอาไปเลย
Me gustan los furros. Verga, güey. Dios del movimiento, ¿vieron?
What the กูเพิ่งเห็นด้านบนตอนดูคือแบบอ๋อก็ดูเขาก็โชว์ gameplay แพรวๆดีพอจบฟีนปุ๊บเงยหน้าขึ้นมาอะไรวะเนี่ย ปู่จากไปแล้วแต่ย่าก็ยังชนะอยู่
What is that, Momo? Popo's last blowjob.
อธิบายก่อนคือคำว่า bro เนี่ยมันแปลว่าเป่าเว้ยซึ่งอาย่าเขาก็เป่าอัฐิของปู่ไปตามกติแล้วเว้ยแต่คำว่า blow job เนี่ยก็คืองานเป่าใช่ไหมถ้าแปลตรงตัวอ่ะมันจะมีอีกความหมายหนึ่งคือ ตามนั้นแหละครับผมตามนั้นแหละฮะ
You want to talk about the political and economic issues we got right now?
ไม่ได้อะป๋าไม่ได้มัน อ่ะฮะ อะไรวะ อันนี้ต้องใส่คำเตือนว่าโอ้โหถ้ากูเป็นโรคหัวใจนะกูตายอะเมื่อกี้อันเนี้ยเหรอที่มาของคำว่าพีอูด missile อะด้วยความที่รถพีอูดเนี่ยมันเป็นรถที่เวลาเร่งเนี่ยมันจะแรงมากแล้วไม่รู้ทำไมเว้ยคนแก่ญี่ปุ่นนี่ถึงชอบขับรถรุ่นนี้อ่ะมันเลยจะเกิดปัญหาแบบเหยียบคันเร่งแล้วมันก็พุ่งไปชนนู่นชนนี่อะครับผม โอ้เสียงดังจัดเลยอะ อ่ะฮะมีคนวิ่งมา ทำไมเสียงมันวังไปเจอเลย ทำได้ไงวะอ๋อลืมไป Only in Battlefield อะไรก็เกิดขึ้นได้ใน Battlefield คุณไม่เข้าใจคลิปนี้ใช่ไหมดีแล้วถ้าคุณไม่เข้าใจในคลิปนี้แสดงว่าคุณยังจิตใจบริสุทธิ์อยู่ครับผมเดี๋ยวผมรับความบาปไปเองกิ้งก่าที่ฉันเลี้ยงดู happy ที่เจอฉันนะ สวัสดีจ้า เดี๋ยว เข้าใจแบบว่าไงเดี๋ยวมันก็เหมือนหมาละหมาเวลามันเจอแบบเจ้านายตัวเองกลับมาอะไรเงี้ยมันก็ดีใจแบบหางสั่นงี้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 อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่อันนี้แรงไปแล้วผมดูทรงแล้วน้องน่าจะไม่กลับมาแล้วล่ะครับผมลาก่อยพี่ชายไม่สามารถเป็นซูเปอร์ฮีโร่ได้ <laughs> เดี๋ยวนะรับจรวด <laughs> อีกนิดนึงนะอีกนิดนึงอีกนิดนึงเกือบเทละเกือบเทละ ทำไมผมไม่ได้ยินเสียงพี่จ๋าถ้าคุณรู้แสดงว่าเราคิดเหมือนกันครับผม ภาพลวงตาจริงๆแล้วบล็อกสองอันนี้มันไม่ขยับ ว้า ภาพลวงตา ฮะ อ๋อไม่ใช่รายการทำอาหารหรอไอ้นี่โชว์มายากลเหรอ ฮะ Mission fail completely โอ้แต่มันงงจริงตอนแรกผมนึกว่ารายการทำอาหารเอ้าอยู่ดีไปชมมายากลเอ้าอยู่ดีเป็นรายการตลกเฉยเลยเว้ยเอ้า ช็อตโดยเฉลี่ยอ๋อพี่คนนี้พี่ที่เขาเป็น life coach ไปใช่ไหม <laughs> ที่อาบน้ำแร่ ใน YouTube คอมเมนต์ปกติ โอ้โอ้ยโอ้โอ้ไม่นะเตรียมเป็นเฟอร์เลยครับคนจะต่อเตรียมเป็นเฟอร์เลยครับผม ผมบอกแล้วว่าแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยพฤติกรรมการดูเนี่ยมันไม่เหมือนกันเว้ย <laughs> โดยเฉพาะใน IG ตัวดีเลยตัวจี๊ดเลยแต่จริงๆมันเป็นงี้จริงครับผมคือแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยมันจะมีพฤติกรรมการดูที่ไม่เหมือนกันครับอันนี้ผมเคยทดลองมาแล้วอย่างใน YouTube จอเนี่ยคนจะชอบแนวเล่าเรื่องอะไรอย่างนี้ถ้าเป็นใน TikTok อ่ะคนจะชอบอะไรที่มัน shitpost มากๆหรืออะไรที่มัน low quality มากๆแต่ใน Facebook เนี่ยคนมัน เงี่ยนครับผมมันเงี่ยนครับผมคุณไปดูในเพจผมก็ได้คลิปไหนที่มันยอดวิวเยอะๆคือส่วนใหญ่ก็คือเป็นคลิปแฟบๆมาคลิปไปยังไงมันวางของเล่นแล้ว <laughs> ดูหน้าแมวนะดูหน้าแมวหน้าคือมันรู้เลยชีวิตกูหาไม่ละโอ้แย่แล้ว moment ที่แย่ที่สุดของวันลูกของทาสมันวางของเล่นแล้วมันเตรียมยุมหัวกูแล้วฟูเว้ยเดี๋ยวมันก็โตทนหน่อย
Aduh, ini anak-anak Neng teh.
อะไรวะ ดูนี่นะดูนี่ดูนี่นี่นี่ดูภาพซ้ายเทียบนะแล้วดูภาพขวา เฮ้ย เฮ้ย ถามจริง โอ้โห mood อย่างได้อ่ะโหอยู่ดีแบบ nostalgia วัยเด็กมากเลยแบบในวัยเด็กเนี่ยมันมีอยู่ครั้งหนึ่งเว้ยตอนที่ผมนอนไม่หลับเลยอยู่ๆก็นึกขึ้นทำอะไรแปลกๆไม่รู้ลุกไปหยิบไฟฉายที่โต๊ะทำงานแล้วหลังจากนั้นก็กลับมานอนแล้วก็เปิดไฟฉายส่องเปิดม่านดูโอเคไม่มีเดินไปเช็คม่านตรงด้านหน้าโอเคไม่มีเช็คใต้เตียงเคลียร์เช็คที่เตียงเคลียร์แล้วก็ทำแบบนี้ก็ <laughs> คือเบี้ยวแต่ก็นั่นแหละตามนั่นแหละมึงขุดเจอยูเรเนียมวะฮะทำไมกูเขียนแคปชั่นงี้วะสิ่งที่เราขุดเจอจากนั้นเราก็จะ craft มัน กูเข้าใจแล้วว่าทำไมกูเขียนแคปชั่นว่ามึงขุดเจอยูเรเนียมหรอถึง craft ออกมาเป็นแบบนี้ได้เนี่ยและที่ฮาคือทำไมมันถึงเม้นโดยเคิร์ดฟอร์ดวะ
พี่จ๋า น้ำจะแตก
ฮะ ฮะ
ไม่ไหวแล้ว
ฮะ คือมันไม่ใช่อะไรเลยที่มันฮาคือมันฮาตอนท้ายอะดูอีกรอบนะ จริงๆอ่ะตามต้นฉบับเนี่ยไอ้ตรงนี้อ่ะมันจะเป็นฉากเปื้อนเลือดเว้ยแล้วเหมือนคนตัดต่อเนี่ยเอาไปตัดต่อเปลี่ยนเป็นสีขาวฉันรักเธอแม่กับฉันรักแม่เธอโอ้ my god ไอ้คนอื่นอ่ะผมยังพอเข้าใจได้เว้ยแต่มีอย่างหนึ่งที่ผมขัดใจอะว่ะคือชิบิโรกิกับแม่ชิบิโรกิเนี่ยแต่ชิบิโรกิมันขำจริงคือมันขายความแบบปัญญาอ่อนไปเลยอ่ะวีช่องดีนะครับผมไปตามกันได้นะฮะคนซ้ายบนเนี่ยผมไม่รู้ว่าเป็นใครซ้ายล่างเนี่ยเป็นโกล่าแล้วก็ขวาล่างนี่ฟิเลียนนะครับผมแล้วก็ขวาล่างสุดเนี่ยของคุณแม่เนี่ยผมม่วงๆเนี่ยคนนี้เป็น VTuber เหมือนกันนะครับผมตอนแม่เดบิวต์แย่งซีนแบบโอ๊ยมันเป็นโมน่ะคืออย่าว่าแต่วีเหล่านั้นเลยเว้ยแค่ผมนะโทรหาแม่คลิปนั้นเนี่ยยัง engage แบบถล่มทลายเลยแบบเฮ้ยแม่พี่บ้านแม่พี่บ้าน ผมจ่าย25 ยูโรสำหรับการตัดต่อนี้คุ้มไหม ฮะ ฮะ เดี๋ยวนะมันคือการตัดต่อแบบคลิปเมื่อ 10 ปีที่แล้วใน YouTube ป่ะไม่ก็สไลด์ใน PowerPoint อ่ะพวก PowerPoint สมัย 2010 อ่ะใช่ไหมใช่แหละ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมลองทำ transition บ้างดีกว่า
ใช่หรอครับ
ใช่ครับ
จริงหรอ
จริงครับ
ไม่เชื่อจริงนะ
เชื่ออยู่เชื่อจริง
เชื่อก็ได้
ขอบคุณครับ
งั้นไปได้
ฮะ เอาสไปเดอร์แมนทำอะไรอ่ะเอา อะไรอ่ะ อะไรวะ เอาเป็นว่าไม่มีอะไรจะบรรยายนอกจากแล้ววะเนี่ยอย่าพากเดี๋ยวเราจะรอดด้วยกันได้เหรอ โอ้ยโอ้ยแสบแก้วหูจัดอุ้ยเอานะอย่างน้อยหนึ่งชีวิตก็ save คนได้อีกสองเลยนะเว้ยก็ดีอยู่นะ PUBG เหรอเออผมเพิ่งเขียงไปเอ้ยผู้เล่นใหม่อ๋อ ไม่ปานี้ <laughs> แม้ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นใหม่แต่ผู้เล่นเก่าก็จะไม่ปราณีคุณและใช่ครับผมถึงแม้ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นเก่าแต่โชคชะตาก็จะไม่ปราณีคุณอยู่ดีครับผม เออเนาะน่าคิดนะถ้าสมมุติว่าทุ่มลงไปแล้วตรงนั้นมันเป็นกระจกนิรภัยอะเพราะว่าจริงๆตามเนื้อเรื่องแต่กระจกนิรภัยมันระบุว่ามันรับน้ำหนักได้2คนใช่ไหมงั้นแสดงว่าถ้าทุ่มลงไปเนี่ยก็คือก็ไม่ตกใช่ไหมแล้วมันจะเป็นยังไงวะอะป้าแกเจ็บแน่ๆเว้ยแต่แบบ2คนนี้คงอายน่าดูอะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้เดี๋ยวผมขอไปส่องตรงฝั่งของผมบ้างแล้วกันนะ meme ของผมมีอะไรบ้างเห็นไหมผมบอกแล้วว่าผมเป็น VTuber ที่มาก่อนกาลเนี่ยใช่ไหมเอ้ยงั้นแสดงว่าความฝันผมก็เป็นจริงแล้วดีที่ผมบอกว่าผมอยากเห็น VTuber กระสือนี่ไงเฮ้ อ๋อไอภาพที่ผมติดอยู่ในเครื่องซักผ้าใช่ไหมอันนี้คือ happy ending เหรอใครทำวะเนี่ยเดี๋ยวนะคุณ GNT หูคนดีท่ามกลางคนชั่วแสนกว่าคนอยู่ในช่องผมคุณโคตรสุดยอดเลยว่ะเอาไป1ไลค์เลยว่ะแล้วคุณปายจะมาบอกว่าผมก็เป็นคนดีไม่ใช่เหรอไม่ รอบนี้คุณปายไม่ใช่คนดีดูนี่ ดูนี่ไม่มี meme อะไรทั้งนั้นแหละหันตรวจมาซะ กูจะหลุดจากวงจรกีไม่ได้ก็เพราะพวกมึงนี่แหละโอ้ยถ้าใครขึ้นชื่นชอบนะครับผมอยากส่ง meme ของผมมาหรือว่าอยากส่งคลิปตลกมาให้ผมเอามา reaction เนี่ยก็สามารถส่งมาได้ที่ Discord Nongwan TV นะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปนั่นเองนะครับผมแล้วก็ขอประชาสัมพันธ์อีกอย่างหนึ่งนะครับคือผมได้รับการเชิญไปเป็นแคนดิเดต VTuber Award ปี 2025 สาขา gaming นะครับผมก็เข้าไปโหวตกันได้นะครับผมอยากได้รางวัล VTuber บ้างนะไปโหวตก็ได้นะถ้าเกิดว่าผมได้รางวัลเดี๋ยวผมแต่งชุด maid ให้ดูเลยแบบแต่งจริงๆอ่ะ เปิดกล้องจริงอ่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยเว้ยสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้การขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆถ้าเกิดชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับขอบคุณที่เข้ามารับชมมากๆนะครับ